ใครไปเรียนนะลูก แม่ไปโรงเรียนน่ะ แล้วไงคะลูก
โรงเรียน
ฮะ
โรงเรียน
แม่อยู่โรงเรียน แม่ไม่คิดถึงหนูเหรอ แล้วรู้ได้ไงว่าแม่ไม่คิดถึงหนูอ่ะ
แม่ทิ้งลูกโป่งของหนูอ่ะ
แม่ว่าอะไรนะคะ
แม่ไม่ทิ้งลูกโป่งของหนู แม่ไม่ทิ้งลูกโป่งของหนู
แม่ไม่ทิ้งลูกโป่งของหนู ทิ้งหรือไม่ทิ้ง แล้วลูกโป่งอยู่ตรงไหนตอนนี้น่ะ
อยู่ถังขยะ
อยู่ถังขยะ อ๋อ แม่ทิ้งลูกโป่งของลูก อ๋อ อยู่ถังขยะอยู่ตรงไหนลูก
หน้าบ้าน
อยู่หน้าบ้าน แล้วทำไงทีนี้ ไปซื้อใหม่ไหม แล้วหนูมีตังค์ไหมคะ
มี
ไหน ตังค์ลูกอยู่ไหน
นี่
ไหน เอามาดู
เสื้อขาด เสื้อขาด
เสื้อขาด แล้วตังค์อยู่ไหนคะ ไหนตังค์ล่ะ
ไม่มี
โอ้ ไม่มีแล้วจะเอาที่ไหนไปซื้อลูกโป่งคะ
ซื้อเซเว่น
ซื้อเซเว่น ใครจะเป็นคนซื้อให้คะ
แม่
แม่ ไหนบอกว่าแม่อยู่โรงเรียน
อ้าว ก็บอกที่